รู้ไหมว่าเมืองร้อยเอ็ดนี่เด็ดจริง เที่ยวได้ทุกวัย โดยเฉพาะเก๋ายกก๊วนอย่างทริปนี้ เข้าวัดทำบุญ ชมพระใหญ่ตระการตา ถ่ายรูปกันสักใบก่อนไปลุยกันต่อ ที่นี่เมืองไม้บาติกกับกิจกรรมสุดหรรษาที่จะพาให้ย้อนวัยสนุกเพลินๆ เดินช็อปสบายได้ของติดไม้ติดมือหล่อสวยกันทุกคน พักเหนื่อยด้วยกันก่อน เติมพลังด้วยความสดชื่น ชื่นกาย ชื่นใจ รสชาติเยี่ยมสุดๆ ชอบเดินรับลม ชมธรรมชาติ ถ่ายภาพหมู่ คู่กับวิวสวยๆ ก็ต้องที่นี่เลย น้ำตกถ้ำโสดา บรรยากาศสุดชิล สนุกสดใส ลืมวัยกันเลยทีเดียว และที่นี่อยู่นาเดที่พักแคมปิ้ง บรรยากาศธรรมชาติกลางท้องนาที่ต้องมาให้ได้ ไปต่อกันที่มหาเจดีย์ชัยมงคล งามนายนบึงพระลานชัย <laughs> นั่นมันคำขวัญจังหวัด พระมหาเจดีย์ชัยมงคล เป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ที่วิจิตรพิสดารออกแบบตกแต่งลวดลายตระการตา ด้วยสีทองเหลืองอร่าม อลังการสวยงาม ว่าแล้วก็ถ่ายรูปกันสักแชะ วิวเนี่ยสวยงาม หลักร้อยเอ็ดล้านเลยจริงๆ เดินขึ้นเขามาชมเขาชมพระอาทิตย์ตกโรแมนติกกันสุดๆไปเลย ไม่ว่าจะวัยเก๋าหรือวัยไหน หากคิดฮอดสถานที่เด็ดๆ ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่เมืองร้อยเอ็ดกันนะครับ